มาหมดตอนที่ว่าพอหลังจากโดนจับแล้วใช่ไหมเรื่องเป็นข่าว
ค่ะ
ขึ้นมายกเค้าอีกแล้วก็มีพวกที่แบบยืมไปเยอะๆแล้วก็ไม่คืน
ไม่คือ
พอไม่มีเงินขึ้นมาหนักๆหนักๆก็จะถามคนที่ว่าเคยชวนเป็นไปเจอไปทานข้าวอะไรเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหรอกถ้าอยากมีรายได้ก็ต้องไปทำอย่างนั้นวงการอะนะ
อืม
พูดตรงๆถ้าบ้านไม่รวยไม่มีคนเลี้ยง การเงินไม่สะพัดหรอก ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยอ้ายชฎาธรแดงใสนะคะหรือชื่อเก่าอัครณีค่ะ
อืม ต้องบอกก่อน เมื่อก่อนนี่คือเป็นนางแบบเซ็กซี่ซุปตาร์เลยทีเดียว
อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าชีวิตสู้มากเลย
ค่ะ
อา อา ถามก่อน ณ ปัจจุบันเป็นไงบ้างคะพี่
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าได้โอกาสดีๆจากเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อนรุ่นน้องคุณโก้ธีรศักดิ์นะคะ
อ๋อ อืม ตอนนี้คือมาช่วยในร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่โก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม มาทำได้นานขนาดไหนแล้วคะ
เกือบสองปีแล้วค่ะค่ะ
อืม เป็นไงบ้างคะพี่ ชีวิตใหม่อีกรอบหนึ่ง
ชีวิตใหม่
งานใหม่
งานใหม่ชีวิตใหม่แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ หลายๆอย่าง ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขกับปัจจุบันมากๆเลยค่ะ
อืม ต้องบอกก่อนว่าชีวิตที่ผ่านมาของพี่อุ้ยอ้ายนี่ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเนาะ
อ่าใช่ทุลักทุเลทุเรศเลย
คลุกฝุ่นคลุกดิน <chuckles>
<laughs> ทุเรศเลย อืมก็เริ่มต้นจากสมัยก่อนนั้นเขาฮิตคาราโอเกะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีเดินเดินอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่ก็จะมีหลายอัลบั้มแล้วก็จะมีพวก
อืม
photo album เป็นหนังสือหนังสือแนวเซ็กซี่นุ่งน้อยห่มน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ยุคนั้นยังไม่ถึงกับแก้หมดนะคะ
อาค่ะนิดๆ
อ่ายัง
หน่อย ๆ เขาเรียกว่าอะไรมีปิดอยู่บ้าง
ค่ะ ยังมีปีดไม่ได้โชว์หมดเยอะช่วงนั้น
อ๋อ อือฮึ ในตอนนั้นอะไรที่ทำให้พี่เข้าในวงการของสาวเซ็กซี่คะพี่
ก็ โอกาสพี่ม้าอรนภาให้โอกาสไปเป็นนางแบบ
ค่ะ
body paint ตอนนั้นนำพี่ม้าเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องสำอาง For Make Up Forever
ค่ะ
ซึ่งแบบนำเข้าจากต่างประเทศนะคะเขาก็เลยทำ body paint แล้วก็ฮือฮามากว่าต้องใส่
อือฮึ
G-string ตัวเดียวแล้วท่อนบนเปลือยแต่ว่า paint มานี่ดูไม่ออกบางคนนึกว่าใส่ชุด
นึกว่าเปลือย แล้วก็แบบนี้ใช่ไหมเออ
อ่า อ่า บางคนนึกว่าใส่ชุดแบบไงลายนั้นนะ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วไม่อะค่ะ <chuckles> อันนั้นก็เลยฮือฮาเปิดตัวมา
อา อื ม อืม หลังจากนั้นก็แฟชั่นเข้ามาเยอะ
ค่ะก็มีค่ะแล้วก็มีถ่ายปฏิทินอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อือฮึ รายได้ ณ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็เยอะในในในยุคนั้นก็นับว่าเยอะนะคะก็มีเงินเก็บเป็นล้านในยุคนั้นเมื่อสามจะสามสิบปีแล้วเนาะ
อือฮึ อ๋อ อะฮะ
<chuckles>
ใช้ชีวิตยากไหมคะพี่กับการเป็นนางแบบ แน่นอน นางแบบเซกซีหนุ่ม ๆ ก็จะเยอะเนาะ
อืมอา
อะไรอย่างเงี้ย อา
ก็อู้ฟู่มีอะไร แต่ผู้ชายที่เข้ามาหาก็มุ่งหวัง อะไรอย่างเงี้ย มีหลายแบบ แต่ตอนนั้นก็หลงระเริง
อา
แล้วก็ไม่มีความคิด แล้วอีกอย่าง เอาจริง ๆ มันเหมือนเด็กขาดความอบอุ่น เพราะพ่อแม่ก็เสียตั้งแต่พี่เกิดได้เดือน ไม่เดือนเลย
อา
ค่ะ
เออ
ก็เลยมาอาศัยอยู่กับคุณอาผู้หญิง แต่อยู่กันได้พอเริ่มโตเหมือนตัวเองปีกกล้าขาแข็ง <chuckles>
เออ
แล้วก็เลยหนีออกจากบ้านมา มาใช้ชีวิตโลดโผน อะไรอย่างเงี้ย แล้วจับพลัดจับผลูก็ไปได้เข้าวงการ ก่อนที่จะเข้าวงการเนี้ย เออ ลากข้ามไป ไปเป็นพวก เอ่อ นางแบบตาม Modeling
ค่ะ
ก่อน
อ๋อ
แล้วช่างภาพก็พี่ พี่ พี่ปิ๊กที่ชาญฉลาดอะ
ค่ะ
เป็น เป็นช่างภาพให้ ส่งงานให้ ก็เลยได้ได้งานโฆษณาชิ้นแรกก่อน
อือฮึ อืม
อา
อาจำได้ไหมคะ
ลืม
ตอนนั้นเป็นงานอะไรเอ่ย?
เซเว่นอัพ
อา
แล้วก็เดี๋ยวเก็บฝาแล้วไปซื้อเพิ่มเงินได้แพยาง อะไรที่ว่าอะไร
อือฮึ ค่ะ
ช่วง summer อะค่ะ
อืม
ก็เลยมาแนวชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เริ่มต้นเลย <chuckles> มาแนวนี้เลย
คือเรามาแนวนี้เลย ตอนนั้นสาวเซกซีค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ถูกมองในมุมที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไร ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่?
ค่ะยุคนั้น ไม่ ไม่แคร์ คิดคิดคิดอืมอืม
อาคือตอนนั้นเราเองเราก็แบบ เขาเรียกอะไรเราก็มั่นใจตัวเองเนาะ
เป็นคน มีความมั่นใจ แล้วก็ อืม ไม่สนใจ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือได้เงินมาก็ใช้ไปแล้วแบบมีเฮฮา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนเด็กที่แบบอยาก เคยแบบอยากได้อยากมีแล้วมันไม่มี ก็เลยฟุ่มเฟ้อ
อา
ใช้เงินไม่คิดหน้าคิดหลังอะ <chuckles>
อือฮึเหมือนว่าเราก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ เราก็คือเป็นเด็กที่แบบเด็กที่อยากได้อยากมีเนาะแล้ว
อา
แล้วเราไม่เคยได้
ใชๆ
เอ่อ
เพราะอยู่กับคุณอาก็เนาะ <chuckles> คุณอา
เออ
รายได้ไม่ค่อยดี พอมาหาได้ปุ๊บก็เลยใช้สะบัด เลย
อือ
เราก็ไม่อยากโทษเพื่อนนะ ความคิดเราไม่ยั้งคิดด้วยแหละ
อืม
เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับพวกยา
อ๋อ ค่ะ
<chuckles>
ด้วยความสังคม ณ ตอนนั้นด้วยใช่ไหม อยู่ในแวดวงของนางแบบ
ด้วยสังคม เอาจริง ๆจุดเริ่มต้นนะ ด้วยสัตย์จริงเลยนะแต่ปัจจุบันยังคิดเลยว่าจะไปเอายาลดความอ้วน
อา
แล้วทีนี้มันอยู่ไกล
อืม
แต่ว่ามีคนแนะนำ "เฮ้ย ไม่ต้องหรอก ไปเอาไอ้อันเนี้ยไปสูบ"อ๋อ เหรออ
เออ
เออ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลอะไรยังไงกับร่างกายหรอกเนาะมันก็
อือฮึ
เออผอมจริง อะไรอย่างเงี้ย แต่พอตอนหลังก็มารู้ กว่าจะรู้ได้ก็ตอน <chuckles> ผ่านมันมาแล้ว
ตอนมันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
อา เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว มันพลาดมาแล้วอา
เป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียว
อะฮะ ใช่
แต่ตรงนั้นเราก็กำลังรุ่งด้วยเนาะพี่เนาะ
อืม แล้วพูดไปไม่ เขา คนเขาก็ไม่มีใครเชื่อหรอกว่า อะไรอย่างงี้ไง เราก็ อืม
อือ
ช่างเขา เรา เรารู้ตัวเราเองว่าเราทำอะไร อย่างเงี้ย
อืม คือจริง ๆ อะเราไม่ได้เสพเพื่อที่จะแบบให้มันติด หรือว่าอะไรแบบนี้แค่ต้องการให้ลดน้ำหนัก
อา อา อาอาให้มันผอม อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วมันผอมจริงใช่ไหม?
ผอมจริง แต่มันมีส่วนที่ว่าเราไม่ได้หลับไม่นอน อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางที บางทีเรา เขาเรียกว่าร่วง คือต้องหลับ ใช่ไหม เสียงาน หลับไม่ตื่นไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละมันก็ นะ <chuckles>
เออ
ชีวิต
อะ พอเราดังปุ๊บ ความหลงระเริงของเรามันก็ต้องมาด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ๆค่ะใช่
อืม มีใครมาคอยดึงคอยรั้งอะไรมีไหมคะ?
อืมไม่มี มันคบกันในกลุ่ม ก็บางทีก็ลักเมาไปเที่ยวไปปาร์ตีสมัยก่อน อะไรอย่างงี้
อืมก็คือเป็นแก๊ง ๆ นางแบบของเรา
อืม อืม ก็ ก็มี บางทีไม่ใช่นางแบบ บางทีก็คนนอกวงการ อะไรอย่างเงี้ย พากัน เราคิดว่ามันคือความสุข อะไรอย่างเงี้ย เปล่าหรอก แล้วยิ่งถ้าเลิกกับแฟน เงี้ย โอ้โฮ เมาสารพัด <chuckles>
อ๋อเหมือนว่าเวลาไปทำงานเราก็จะรู้จักคนใหม่ ๆ อย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
เออ เรื่องคบเพื่อนก็สำคัญเนาะ
ใช่ แล้วพอมาหมดตอนที่ว่า พอหลังจากโดนจับแล้ว ใช่ไหม เรื่องเป็นข่าว
ค่ะ
เพื่อนมายกเค้าอีก แล้วก็มีพวกที่แบบยืมไปเยอะ ๆ แล้วก็ไม่คืน
ไม่คืน
อะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อนยกเค้าด้วยเหรอคะ?
อา ที่อยู่ด้วยกัน
โอ้
<chuckles>
อันนั้นคือ คนที่เคย ส เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันศึกษาดูใจกัน
อา อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ค่ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนสาวสอง อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนด้วยกันเลย
อยู่ด้วยกัน แล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ ก็คอยตามไปในวงการ อะไรงี้
อเรียกว่าเป็นคนดูแลใช่ไหม เพื่อนเอามาเป็นดูแล
<chuckles> แต่ แต่จริง ๆ เราให้เงินเขาใช้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ว่าจ้างเขาอะ
เออ
เขามาช่วยซักผ้าให้อะไร ทำงานบ้านให้
อืม
แล้วก็ไป เวลาออกกองหรือไปไหน อย่างเงี้ย อืม
ก็ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้นะ
ด้วยกัน เขา
แต่พอเขารู้ว่าเราโดนจับ
ก็อยู่ อืม
เขาก็ยกเค้าบ้านเรา
<chuckles> ยกเค้า ข้าวของ ของมีค่า อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็พวกลูกหนี้ พวกที่ว่าให้ยืม ๆ ไปหลาย ๆ คนก็ตามไม่ได้ คือไงอะ ไม่ให้ ทำอะไรไม่ได้อะอืม
เพราะเราไม่มีสัญญาอะไรไว้เลยใช่ไหม?
ใช่ๆเพราะใช้ระบบพูดเอา
อืม
ก็เลยบอกไปศูนย์ไปเยอะ ที่สำคัญก็หมดกับแฟนเก่า
อืม
หมดไปเยอะเหมือนกัน เพราะความรักอะนะ จริง ๆ ก็ ไม่อยากไปคิด เออ ช่างมัน เจอหน้าเขาเวลา อย่างเงี้ย ไปทวงเขาอะนะ เขา "เงินล่ะ" อะไรอย่างเงี้ย ใส่ เชิดใส่เลยนะ เราพูดไม่ออก ก็ ก็มีบางคนนะคะ แต่เพียงแต่ว่า เขา ไอ้คดีนี้มันน่ากลัวเนาะ คนเขาก็ไม่อยากเข้ามา แล้วมันจะไปแปดเปื้อน อะไรอย่างงี้ ใช่เปล่า ว่ามาสุงสิง
อือ
เราก็เจียมตัวนะ เราก็รู้เรื่องแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละก็เลย อืมไม่
อันนั้นโดนเสพอย่างเดียวเนาะ
โดนเสพค่ะ
ไม่ได้
รายงานตัว
ฮะ
ไม่โดนจับไม่ไม่เข้าคุก
ไม่โดนจับอยู่กับวังวนตรงนี้ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อยู่สักพักอะค่ะ พอ พอเลิกจากตรงนี้มาก็ไปลักเมาแอลกอฮอล์ บุหรี่ก็ยังไม่เลิก อะไรอย่างเงี้ย สุขภาพมันก็เลยทรุดโทรม
อือฮึ
แล้วพอทำงานในวงการไม่ได้ก็กลายเป็นว่าต้องไปทำงานอย่างนั้นอีก
อ๋อ
ชีวิตก็ยังอยู่ในวังวนความทุกข์เวทนา
อือ อือฮึ
ค่ะ
ขอย้อนไปช่วงที่ชีวิตที่พี่ตกต่ำที่สุดนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่ แบบ เฮ้ย เราจากนางแบบดังเนาะที่
โอ้โฮกินข้าวก็ต้องเซ็นเขาอะ อืม ค่าเช่าห้องติด สอง เดือน <chuckles> แล้วเวลาไปทำงานอย่างงั้นน่ะ ได้ทีว่าผ่อนทีละ
อา
ห้าร้อย พันหนึ่ง ชีวิตมันอนาถเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
ได้แค่ วันหนึ่งได้แค่ประมาณนั้นเองเหรอคะพี่?
คือมันต้องเก็บไว้ใช้จ่าย อย่างสมมุติงานมันเริ่ม
เริ่มดึก
แก่แล้วไง สามสิบกว่า
อ๋อ
อาชีพนั้นก็เรียกว่าแก่แล้ว <chuckles>
อ๋อ สามสิบ กว่าก็แก่
อืม ตอนไปทำอะ
อ๋อ โหดสุดขนาดไหนคะพี่ที่ต้องแบบเราต้อง
คือเป็นคนที่ อันนี้ก็ไม่ชอบอะไรที่มันพิสดาร อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบไม่ค่อยมีขาประจำ ไม่ค่อยมีอะไรนั่นแหละอืม
อ๋อ
มี ๆๆ
อือฮึ
โอ๊ย ไอ้ให้เงินให้อะไร
เป็นยังไงบ้างคะ ให้แบบไหนคะพี่?
ก็ ให้เงินเป็นสด ๆ เป็นแสน ๆ เลย อย่างเงี้ยนะ
ไปกินข้าวกันเออ
อาให้อย่างเงี้ย
ปฏิเสธไปเลยไหมคะพี่ ณ ตอนนั้น?
พอมัน งานมันเริ่มแบบวงการอะนะ
อือฮึ
เราพูดตรง ๆ ถ้าบ้านไม่รวย ไม่มีคนเลี้ยง การเงินไม่สะพัดหรอก เพราะเงินถ้าเราถ่ายละครหรือถ่ายอะไรบางทีมันต้อง มันยังไม่ได้ ได้เลยในวันนั้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องรออีก
อืม อืม
แล้วช่วงกินอยู่ใช้ระหว่างนั้นล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไป บางทีก็ เออ ไปกินข้าวไม่ได้เสียหายอะไร เริ่มต้นจากตรงนั้นอืม
ก็มีแบบอา เริ่มจากกินข้าว แล้วอะไรที่มันจุดพลิกผันของพี่อะคะ?
อืม พลิกผัน หมายถึงว่า
อืม
ไปทำงานแบบนั้นน่ะเหรอคะ พอกินเข้าบ่อย
ใช่
ๆ เขาก็คงไม่มา แล้วเป็นคนปาก ปากแบบไม่อ้อนไง
อืม
บอกจะเลี้ยง อืม อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่ยอมไม่อะไรอย่างเงี้ย
อา
คิดไปคิดมา แบบมัน ทำเป็นหยิ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วก็ไม่มี พอไม่มีเงินขึ้นมาหนัก ๆ ๆ ๆ ก็จะถามคนที่ว่าเคยชวนเป็น ไปเจอไปทานข้าว อะไรเงี้ย เขาบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหรอก
อืม
อ่า ถ้าอยากมีรายได้ก็ต้องไปทำอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรก
อืม
ๆ ก็อยู่ข้างนอกไป อะไรพวกนั้นน่ะ
เออ ตอนนั้นเรา โอ้โฮ เราคิดไหมว่า เฮ้ย ชีวิตเราจากนางแบบดังเนาะ จะต้องแบบ
อืม
อะ ขอโทษนะพี่ ใช้คำว่าสาว sideline ได้ไหมคะ
อา ๆ ๆ ๆ
เออ ๆ ได้ไหมคะพี่
อา
เราคิดไหมว่า
ก็
โอ้โฮ ชีวิตเรามันจะขนาดนี้เนาะ
อืม ก็แอบ ๆ ไป แล้วทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ไม่ได้มีกอบโกยหรือเก็บเลย อย่างเงี้ยพอ
อืม
อยู่นาน ๆ ไป ใช่ไหม พวกวงการนี้มันก็แบบหน้าช้ำ อะไรอย่างเงี้ย พองานไม่ค่อยมี มันก็ต้องกินใช้ อ้าว เขาก็เลยแนะนำให้ไปข้างในแล้วคราวนี้
เออ
ก็เลยต้องยอมอะ แล้วมัน <tsk> ความคิดชั่วโมง คือความเมามันยังดื่มยังอะไร เพราะว่าเราต้อง ต้องให้เมาถึงไปทำงานได้ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม มันก็เลย ไม่มีสติยั้งคิดเนี่ย ทุกวันนี้เลยต้องคิดว่า เออ เราควรมีสตินะ
โอ้สติอย่างเดียวจริง
อยู่กับสติสำคัญใช่มันจะได้เผื่อยั้งคิดได้
ๆเนาะ เออ
เออ หักห้ามใจ อันนี้ อันนั้นช่วงนั้นมันไม่มีอะไรมายั้งคิด แต่ว่าเงิน ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม
เนาะพอมันดาวน์แล้วเรา ชีวิตมันก็แบบ
อืม
เฮ้ย
แล้วยิ่งทำตัวเองเข้าไปอีก มันก็ยิ่งจมๆ
โอ้โฮ
อืม ก็ขุดหลุมฝังตัวเองเลยอะ <chuckles>
อยู่กับวังวนเออ อยู่กี่ปีคะพี่?
ก็หลายปีอยู่นะ อืม
เออ
มัน มันทำ ๆ หยุด ๆ ทำ ๆ หยุด ๆ นิสัยเสียมาก
อืม
พอนั่งคิด โอ้ ถ้าเรากอบโกยเป็นกอบเป็นกำนะ เราก็คงได้เงินนะ
ถ้าเกิด เออ
มันมันใช้ชีวิตผ่าน ๆ ไป ได้มาลงขวด อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหล้า บุหรี่ อย่างเงี้ย เผอิญพอเรา เนาะ ไม่รักตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็ติดตามในเวลาเขามาสัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะมันก็มีมีภาพก็ทำงานช่วงนั้นก็ไม่กล้ามามาบ้านหรอกเพราะมันเสื่อมเสียที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ๋อ
อืมนั่นแหละก็เลยห่างหายไปร่อนเร่ไปอยู่แบบอยู่
ไปเรื่อย
ห้องเช่าอะไรพวกนี้
อืม คือเหมือนกับเอาเงินเก็บเราก็หายไปหมดเลยเนาะ
เออไอ้เงินเก่าอะเหรอแทบจะไม่มีเหลือแล้วค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ อ๋อพี่ แล้วตอนนั้นร่อนเร่ขนาดไหนคะ?
ร่อนเร่ขนาดไหนคือก็ย้ายไปอยู่ห้องเช่าถูกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีพอจังหวะพลิกผันหลังจากทำอาชีพนั้นแล้วไปเอ่อก็มีไปออกพ็อกเก็ตบุ๊ก
อืม อืม
พ็อกเก็ตบุ๊กเอ่อคุณยุทธเขาก็บก.เธอกับฉันเก่าอ่ะ
ค่ะ
เขาก็เออหวังอยากช่วยว่าจะได้เผื่อมีเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
พอได้มาก็ไม่รู้จะเก็บอีกนะค่อยไปออกพ็อกเก็ตบุ๊กช่วงที่ทำงานแบบนั้นน่ะ
อืม
ในชื่อเอ่อชื่อหนังสืออะไรอุ้ยอ้ายดาวตกอ่างอะนะ
ใช่
พอพอพอออกหนังสือเสร็จปุ๊บชีวิตก็แบบก็ยังไม่ไม่ยังไม่รักตัวเองอ่ะอืมก็เลยกลายเป็นว่ามีโอกาสว่าคนในวงการเออให้ไปตอนแรกคุณเปิ้ลวินัทก็ชวนไปทำตำแหลกอยู่ในบาร์น้ำก็ล้างแก้วก็เคยออกรายการอันนั้นน่ะอืมแล้วก็คุณตุ๊กตาอุบลวรรณก็ช่วย
ไม่ อืม อา
support เออให้ไปออกรายการช่วงนั้นมันเป็นรายการพวกเคเบิลทีวีหรืออะไรใช่ไหม
อืม
นั่นแหละเขาก็ทำรายการแนวนี้ไงแล้วก็ออกค่าเช่าให้เป็นรายรายไปปีนึงเลยอ่ะให้ให้อยู่ห้องเช่าเงี้ยเพราะเดือนนึงก็ไม่ถึง
อืม อืม อืม
สองพัน อย่างเงี้ยพอทำนั้นอยู่สักพักหนึ่งก็ว่าทำจังหวะไปทำเอ่อรปภ.ยามอะนะอยู่ตรงร้านถ่ายรูปมาสเตอร์ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวอะที่เก็บบัตร
เออ ค่ะ อาค่ะ
เก็บบัตรจอดรถแล้วก็คิดราคาค่าจอดถ้าเกินเวลาอย่างเงี้ยแล้วไปไปมาก็เอ่อพอจุดนั้นปุ๊บก็มีใบปลิวแจกเพราะจากเดอะไนน์เพราะพี่พักอยู่แถวนี้เดอะไนน์บอกว่าต้องการจะเปิดห้างใหม่ต้องการแม่บ้าน
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยเอออยู่ใกล้เดินเอาก็ได้ก็เลยเปลี่ยนมาทำแม่บ้าน
ค่ะ
พอพอทำแม่บ้านปุ๊บก็เริ่มตั้งแต่ห้างยังไม่มีร้านค้าก็ลุยลุยลุยไปแล้วเพลินได้ออกรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสี
อา ค่ะ
ก็เลยเป็นข่าวฮือฮาก็ไปออกเจาะใจแล้วชีวิตก็พลิกผันก็ว่าเออจากอันเนี้ยมาเป็นแม่บ้านแล้วก็เออมีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ว่าว่ามีความสุขแล้วนะแต่ก็ยังใช้ชีวิตไม่พ้นเรื่องอย่างเดียวเรื่องเมาเนี่ย
อืม
อืมก็ยังกินดื่มอะไรเงี้ยอืมมัน
ก็ยังเออ มันก็ยังไม่หลุดเนาะ
ยังไม่หลุดเราก็คิดว่าเออชดอะไรเงี้ยเออเงินเราอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดถึงสุขภาพนึกถึงอะไรมานั่งคิดนะ
อืม
อืมชีวิตก็แบบไปเรื่อย
ไปเรื่อย ไปเป็นแม่บ้านนู่น
อยู่ในห้างค่ะไปเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในห้างอย่างเงี้ยในเขามีเป็นร้านอาหารเงี้ย
ไปเรื่อย ช อา อืม
แล้วพอตอนหลังอ่ะเจ้านายเขาเปิดเป็นร้านคาราโอเกะโอ้โหยิ่งใกล้เข้าใหญ่เลยพวก
อาสิ่งสิ่งมึนเมาเออ
สถานที่ <chuckles> สิ่งมึนเมา
เออ
โอ้นั่นก็เมาทุกวันอะไรเงี้ย
เออ อืม
จับพลัดจับผลูไปทีนี้ก็มามีพี่คนนึงรู้จักเขาทำเป็นร้านนมร้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออก็ เออตอนแรกเขาร่อนเร่ก่อนก่อนก่อนจะไปร้านร้านพี่เขา พอดีเพื่อนในวงการคุณจอยกิติยาก็ต้องขอบคุณเขาก็อยากช่วยบอกเอออย่าไปอยู่วงนี้เลยให้ไปอยู่ ไปเรียนเสริมสวยที่เอ่อราชบุรีเผื่อไปช่วยพี่สาวเขาก็ไปอยู่ได้สักพักหนึ่งพอดีมัน
ค่ะ
มันความรู้สึกว่ามันจูน กัน
จูนกัน อา
เอ่อไปเข้าคุณจอยเขาไม่ได้อยู่ด้วยไงคุณจอยเขาอยู่เยอรมันตอนนั้น
อืม
ก็เลยกลายเป็นจะมีปัญหาอะไรเงี้ยพอดีพอรู้ว่าพี่คนที่ทำร้านนมอ่ะเขาเกริ่นๆไว้ก็เลยเออไปช่วยเขาดีกว่า
อืม
เลยย้ายจากราชบุรีกลับมากรุงเทพต่อ
โอ้โฮ
ก็กลับมา
โอ้ ชีวิตไปเรื่อย ๆ เหมือนกันนะคะ
อ่าอยู่ร้านนมได้สามปีอย่างเงี้ย
อา
ก็ อันนั้นก็ยังแอบเมาอยู่เจ้านายไม่ชอบให้เมาก็ยังแอบเมานะพอเลิกงานเงี้ย อืมแล้วก็ไปมาก็
อืม
อืมอยากได้เงินเยอะมีคนรู้จักก็อยากช่วยเหลือไปเป็นแม่บ้าน แม่บ้านในของอดีตผบตรอย่างเงี้ย
ค่ะ
งานก็ไม่หนักอะไรนะเงินเงินก็เยอะก็เลยไป
เออ
พออยู่สักพัก ก็แบบเป็นคนแต่ก่อนมันยังไม่ปากอะไรเงี้ยเป็นคนแบบอืม
คือปากไม่หวาน
<laughs> ใช่
<chuckles>
ขัดใจเจ้านายแล้วเขาอายุเยอะแล้วไงบางวันเขาความดันขึ้นเลยสงสารเขา
เออ เออ
วันนี้ร่วงเลยเป็นลมไปเลยเพื่อนเจ้านายผู้ชายนะ
เออ
ประมาณชอบพูดสิ่งที่ถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจ
เออ เออ ก็เลยต้องละเรา
ก็เลยเออ เออแล้วช่วงนั้นโควิดระบาด
เออ
แล้วทีนี้เราเห็นว่าเอ้ยทำไมคนขับรถหยุดทุกวันทุกอาทิตย์ได้ไอ้เราก็หยุดบ้างเจ้านายไม่พอใจกลัวกลัวมาติด
อืม
ทั้งที่เรามาบ้านมาหาอาจริงๆปาหรอกมาหาอาก็มาแอบซื้อเบียร์มากิน
เออ
<laughs> วันหยุดชั่วร้ายอยู่นะ
เออ ยัง มัน มันก็ยัง
อืม
ยังละไม่ได้ยังละยังเลิกไม่ได้
ยังละไม่ได้เออยังยังไม่เลิกแต่ยังละเออเป็นช่วง
ละได้ ละตอน ร เวลาทำงานเออ
อ่า ก็มาดื่มนั่นแหละเขาท่านก็เลยไม่พอใจท่านก็เลยบอกไม่เอาเธอละอันนี้ก็เลยบอกเออไม่เอาติดต่อพี่คนหนึ่งเขาอยู่ถึงเชียงใหม่เอาปะไปทำเชียงใหม่ไปเป็นแม่บ้านที่เชียงใหม่
อืม
พอถึงเวลาท่านก็บอกว่าอ่ะให้ให้ให้ปรับปรุงไม่อยู่หรอกไปแน่น้ำยิง
ไปอีกแล้ว หนีอีกแล้ว
มานั่งคิดแล้วเสียดายไม่น่าเลย
เออ อืม
ไปเชียงใหม่แล้วชีวิตมันไม่ใช่ไงอืม
อืม ก็เลยกลับมากรุงเทพต่อ
กลับมา กรุงเทพต่อ
อืม
ตอนนี้ก็เอาละงาน ยังอายุเยอะๆแล้วห้าสิบแล้วอ่ะห้าสิบ
เออ
กว่าๆแล้ว
อืม
งานอายุเยอะๆมันก็เนาะ พอดีจังหวะปิงปองเขาขาดคนไปช่วยงานเปิดบูธก็เลยไปช่วยเสร็จพอคุยกัน
อืม
เขาก็เลยเออเดี๋ยวเขาแนะนำคุณโก้ให้
อืม
ก็เลยได้มาอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ละเลิกแล้ว
ละเลิกเพราะว่าโอ๊ยหลายๆอย่างก็สุขภาพ แล้วก็คือสติเราเก็บร่างกายสังขารเนี่ยสงสารเขาเออเราทำลายมาโอ้โหครึ่งร้อยแล้ว เนาะ ห้าสิบปีกว่าแล้ว
เออ
เออให้แล้วเราต้องเราต้องเดินนะแต่ก่อนที่ลงรถเมล์จากสมิติเวชแล้วเดินมาเนี่ย
อ๋
อืม เดิน เดินมาทำงาน ก็เก็บร่างกายแล้วแบบถ้าเมาเนี่ยเราทำงานตื่นไม่ไหว อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เริ่มคิดได้ว่า เออ ไปเปิดดูว่า ไปดูแลสุขภาพอะไรยังไง ใช่ไหม
อืม
ก็เลยออกกำลังกายเท่าที่จะทำได้ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม
แล้วก็เลือกกิน เลือกสิ่งที่เอาใส่เข้าปาก อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เลยได้มา
ไม่ไม่ไม่จุกจิก ไม่อะไรกับมัน
คือ ณตอนนี้ก็สุขภาพดีขึ้น
ดีขึ้น น้ำหนักลดลงโอ้
สวยขึ้น
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณมาก
<chuckles> จากครั้งก่อนที่เราดูกันได้เห็นอาจจะแบบโอ้
อืม
ยังอมทุกข์อยู่อ๋อ
เออ อมทุกข์ค่ะ
มันยัง ณ
อา
ตอนนี้มีเก็บแล้วใช่ไหมคะพี่?
ก็เริ่มมี มีบ้าง <chuckles> มี
เออ
ๆ ๆ
อืมเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม ค่ะ
อืม
ตามอัตภาพ <laughs>
ตามอัตภาพ
จริง ๆ ไม่กล้าเตือนหรอกค่ะ เพราะว่าตัวเองมีคนเตือนก็ยังเอาไม่อยู่
อืม
ถ้าคุณผ่านจุดนั้นมาแล้วชีวิต มันต้องเจ็บอะ แล้วจะต้องจำอะ ถ้าเราจะเป็นคนน่ะ
อืม
เท่านี้แหละ แล้วก็รู้ จำแล้วเราก็คิดแล้วว่า เออ ควรจะทำอะไรยังไงต่อไป ถ้าเราเจ็บแล้ว
อืม
จริง ๆ นะ ต้องปล่อยให้เจ็บ มีบาดแผล แต่บางคนเขาโชคดี เกิดมามีความคิดมีอะไรดี ๆ อันนั้นน่ะเรียกว่าดีไป ถ้าเกิดผ่านพ้นไปอะแต่ถ้าเจอวิกฤตแล้วอะ
อืม อืม
ทำให้มันเป็นโอกาสว่า เออ เป็นครู เอาเป็นครูแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม คนที่ยืมเงินไปได้
<chuckles>
<laughs>
สาธุ ก็ถือเสียว่า ความทุกข์สุขภาพที่มันจะย่ำแย่ก็แลกด้วยเงินนี้ไป เถอะ <chuckles> เปล่า <chuckles>
ทำบุญกรวดน้ำส่งให้กันไปแล้ว
เอ่อไม่ อา ก็คิดว่าน่ะขอแลกกับ สิ่งร้าย ๆ ในชีวิตที่มันจะ
อืม
อาจจะเข้ามาอนาคต ขอแลกกับสิ่งนี้ไป แลกกับเงินนี้ไป ถ้าไม่ได้คืนก็ช่างมัน ขอ ขอแลกกับชีวิตที่ดี ๆ คือไม่ต้องร่ำรวย แต่ขอให้ไม่อดไม่อยาก สุขภาพแข็งแรง เท่านี้แหละ
อืม ผ่านมาเยอะเนาะ
อืม อา เจ็บมาเยอะแล้ว
น้ำตา
<chuckles>
น้ำตาไม่ต้องพูดถึง
โอ้โฮ ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็
แล้วว่า
น้ำตาแทบจะ อืม ไม่มีในด้านลบแล้ว มีแต่น้ำตา โอ้ ปลื้มปิติ <chuckles> มีความสุข
เออ
อะไรอย่างเงี้ย หัวเราะน้ำตาเล็ดอะไรแล้ว มันมันเปลี่ยนไปแล้ว
เออ แต่แต่พี่เก่งนะคะ พี่ไม่ถึง พี่จะดิ่งยังไง พี่ก็ไม่ทำร้ายตัวเอง
อืม ไม่ ไม่ทำตัวเองเจ็บ
อืม
ไม่เอา เจ็บแล้วต้องมานั่งรักษาอีก <laughs> ใช่ไหม
อ๋อ อะฮะ
เออ ไม่เอา ไม่ทำ
เราก็ยังแบบ เออรักชีวิตของเราอยู่
มัน แต่มันก็ทำร้ายด้วยอย่างที่บอกที่ว่าไป ไปยุ่งกับสิ่งไม่ดี อย่างเงี้ย มันก็เข้าไปในร่างกาย
อืม
อย่างเงี้ย พอแก่ตัวมา เออ มันรู้สึกว่าร่างกายเรายังไง อ๋อ เราทำร้ายมาเยอะแล้ว เราเข้าใจกับมัน
เออ แต่นี่คือจุดเด่นของ
<chuckles>
จุด จุดแข็งพี่คือพี่สู้ชีวิตมาก ยังไงฉันก็ไม่ท้อ
คือต้องสู้ <chuckles> ต้องสู้อย่างเดียว <chuckles>
เออ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ